One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ ผม Game Up TV and Airsoft กันนะครับ ในคลิปนี้ครับผมผมก็จะมารีวิวปกปกอ่ากล่องไฟฉายหรือเขาจะเรียกว่ากล่อง P ในทรง R ในทรงของ peq สิบห้า นะครับผม คือต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ย ก่อนที่จะโควิดได้มีโอกาสลองเล่นสนามแบบ ซี คิว บี ดู แล้วมันเป็นค่อนข้างที่จะมีความมืด ทีนี้ใน Airsoft gun ของเราหรือ บี บี gun ของเราเนี่ย เราก็ต้องติดไฟฉายใช่ไหมครับ ซึ่งมันมีราคาที่ค่อนข้างที่จะถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือ ถ้าคนที่ยังไม่มีงบประมาณก็ถือว่าเป็น มีชื่อค่าใช้จ่ายสูงมากเลยครับ ของอย่างพวกเซอร์ไฟที่เป็นติดหางหนูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากล่อง พี อี คิว ที่เป็นงานของเกรด Airsoft อย่างของ เอฟ เอ็ม เอ หรือของ Element อย่างเงี้ย ก็จะมีงบที่ต้องค่อนข้างสูงเนี่ยใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยบางคนก็ติดกล่องแบตดัมมี่เพื่อให้ปืนมันดูหล่อดูสมจริงมากขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยผมได้มีโอกาสได้เจ้านี่มา คือมันรูปทรงอ่ะ มันมันเป็นแบตดัมมี่อะครับ เหมือนเป็นกล่องแบตดัมมี่ แต่ว่าความพิเศษของมันคือราคามันไม่ต่างกับกล่องแบตดัมมี่เท่าไหร่เลย แต่มันมีไฟฉายเลเซอร์ แล้วก็มีไฟเขียวด้วย เนี่ยครับ ลักษณะกล่องจะเป็นนี้ก็ made in China นะครับผม ปกติถ้าเป็นของ Airsoft กันอะไรเงี้ย อ่า เราเข้าเปิดมาดูเลย เนี่ยครับ ข้างในก็จะเป็น คือถ้ามองเผินๆอ่ะ ก็จะเป็นเหมือนกล่องแบตดัมมี่ทั่วไปนะ แล้วก็ให้หกเหลี่ยม ในการไขตัวไอเนี้ยหกเหลี่ยม มันแถมมานะ แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเอาไว้ไขอะไรนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆที่ที่ที่ได้ใช้ประโยชน์แน่ๆคือ เนี่ยครับ เป็นไขควงอันเล็ก ซึ่งการใส่ถ่านอะปกติถ้าของกล่อง พี อี คิว สิบห้า เนี่ย ก็จะใช้กับการหมุนได้เลยใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยอ่าเนี่ยอยากให้มาดูตรงนี้ครับ มันเป็นน็อตที่ไขนะครับ ซึ่งผมได้ใส่ถ่านไว้แล้วล่ะ แต่อย่าเปิดให้ดู คือมัน ผมผมก็เพิ่งเห็นว่ามันเป็นงานที่แบบ เฮ้ย ราคาพอๆราคาแพงอาจอาจจะแพงกว่าดัมดัมมี่นิดเดียวอะ่ะ แต่มันได้ของขนาดนี้ผมว่า ก็ถือว่าคุ้มอะ่ะ แต่ว่าคือข้อเสียคือแค่อีกนิดนึงคือมันไม่มีแค่ตัวหางหนูอะครับ เนี่ยครับพอเปิดออกมาเนี่ย ผมก็จะใส่ถ่านผมน่าจะเป็นหนึ่งแปดอะไรสักอย่างเนี่ย ผมจำไม่ได้นะ ก็จะใส่ถ่านตัวเนี้ย เนี่ย คือ ผมเห็นแล้วแบบตอนผมผมได้มา ในราคาที่แบบ คือตอนแรกผมนึกว่ากล่องแบตดัมมี่คงแบบไม่ทำอะไรก็จะเอามาใส่ปืนหล่อๆใช่ไหมครับ แต่ทีนี้พอได้มาใช้ตัวเนี้ยเออเฮ้ยมันมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่แค่แบบ คือแต่งอะคือผมมองไม่ออกเลยว่านึกว่าผมนึกว่าเป็น พี คิว แบบพวกงาน เอฟ เอ็ม เอ หรือ Element นะแต่ผมไม่รู้ว่างานอะไรนะแต่ว่า พี่คนที่เขา จำหน่ายให้ผมเนี่ย เขาก็บอกว่ามัน งานตัวนี้ไม่ค่อยมีใครเอามาปล่อยเอาเอามาขายกันอะ เนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันต้องค่อนข้างที่จะ ไข คือลักษณะภายนอกครับ คือเหมือนมันเหมือนกล่องแบตดัมมี่เลยนะ แต่แค่คือถ้าเกิดมันทำไอตัวไขเนี่ยออกมาให้แบบ อีกนิดนึงนะผมบอกว่าผมว่าเลยว่ามันมันเจ๋งจริงอะ ด้วย รูปทรงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบตแบตดัมมี่เลยอะแต่ว่า มันทำมาเนี่ยเดี๋ยวผม เดี๋ยว ผมเปิดให้ดูเลยว่ามันมันเป็นไฟฉายอะ คือแล้วมันใส่แต่แล้วก็ พี อี คิว ตัวนี้ครับมันใส่กับรางขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งรางก็อย่างที่คน อย่างที่อาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มัน มันจำลองมาจากของอุปกรณ์แต่งของอวปครับ ซึ่งในกีฬา Airsoft gun ก็จะเป็นงานจำลอง ทั่วไปในการ ใช้ อาจจะติดแบบเท่หรือ อาจจะติดแบบ ใช้งานจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ปรับไม่ได้นะ แต่ ตัวนี้ก็เปิด ซึ่งกดปุ่มตรงเนี้ย เนี่ย ไฟถือว่าโอเคใช้ได้เลยแหละผมลองลองเลขตอนลองก่อนที่จะ เขาจะทำการปิดสนามเนี่ยในการปิดสนามเนื่องจากมาตรการช่วงโควิดนะครับก็ใช้ได้นะ คือไม่มีสวิตช์หางหนูจริงแต่ถ้าแต่อยากแบบว่าดิฟไฟก็คือเหมือนเรากดเบาๆแค่นี้ ถ้ากดแรงปุ๊บมันก็จะเป็นติดสวิตช์เงี้ยแต่ถ้าเราแตะ คือเนื้องานโอเคเลยนะ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลเซอร์ แต่เลเซอร์อ่ะคือมันมันปรับไม่ได้นะ อ่ะเลเซอร์เนี่ยปรับไม่ได้ แล้วก็ส่วนตรงที่ปุ่มตรงนี้ครับปุ่มด้านหน้าข้างหน้าตรงเนี้ย ก็จะเป็นไฟสีเขียว ซึ่งราคาผมบอกเลยว่ามันราคามันไม่ต่างกับกล่องแบตดัมมี่ที่เปิดทำอะไรไม่ได้อะ แต่ว่าเนี่ยผมซื้อซื้อมาเขาก็ไม่มีฐานมาให้นะผมก็มาซื้อฐานเป็นฐานชาร์จหรือฐาน อ่าอัลตราไฟ นะครับใช้ได้ ซึ่ง เขาให้มาเนี่ยก็พร้อมแบบมีสติกเกอร์ให้มาติดทีหลังเลยอะ ซึ่งผมดูแล้วงานงานเนี้ยบนะถึงจะ คือของเป็นของเกรดของเล่นนะครับ หมุนได้อะไรได้นะแต่ คือมันปรับไม่ได้เพราะว่าผมผมได้ลองแล้วเลเซอร์ก็เหมือนว่าเลเซอร์เราก็ ใช้จี้เอาอะไรประมาณเนี้ย ด้วยด้วยราคาที่ไม่แพงผมว่ามันมันน่าน่าเก็บสะสมแล้วก็น่า อ่า น่าหามาเล่นนะครับ ไฟฉายก็แรงนะไฟฉายแรงเล่นในสนาม ซี คิว บี ได้เลยแล้วก็ ประหยัด ตังไปได้หลายบาทสำหรับคนที่ ยังไม่มีงบที่จะซื้อกล่อง พี อี คิว ของ ที่ เอฟ เอ็ม เอ เอฟ เอ็ม เอ หรือว่า Element หรือว่าหลายๆแบรนด์ที่เขาทำออกมานะครับผม กล่องก็ คือด้วยด้วยแพ็กเกจผมไม่ไม่ได้ซีเรียสนะว่ามันจะเป็นกล่องแข็งอะไรเงี้ยด้วยด้วยราคาแค่ไม่ต่าง ต่างแค่กล่องแบตดัมมี่นิดเดียวเองอะ เนี่ยครับเขาก็จะตรงนี้ผมก็อ่าน อย่างตรงนี้ภาษาจีนผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าอ่านที่หนึ่งก็จะมี Red Green Flashlight ก็เหมือนที่บอกครับ อันนี้ก็มีเลเซอร์เป็น Red Green เป็นไฟเป็นไฟเฉยๆนะครับผมแต่ก็ สามารถกดดิฟได้ แล้วก็ตรงไฟเนี่ยครับ คือแตะเบาๆมันจะกลายเป็นดิฟไฟได้เลย ตัวนี้ ถ้าใส่บนรางอย่างปืนตระกูลพวก เอ็ม สี่ อ่าอย่างโอปอประมาณพวก เอ็ม สี่ อะครับ เขาก็ อาจจะกดได้ไฟลำบากนะแต่ถ้าเกิดเราติดข้างๆอ่ะติดข้างๆรางยี่สิบอ่ะ เราจะสามารถกดตรงเนี้ย กดตรงนี้ได้แล้วก็กดข้างบนได้ ซึ่งงานงานเนี้ยผมผมบอกเลยว่า มันคุ้มอ่ะถ้าคือจะติดปืนมันไม่ได้ติดปืนแค่เฉพาะหลอกเดียวคือไฟฉายมันใช้ได้ครับสามารถคือมันติดกับได้ปืนทุกชนิดที่มีรางขนาดยี่สิบมิล อย่างเป็นพวกอ่า เอส เอ็ม จี พวก ทรงตระกูล เอ็ม สี่ หรือ เอ เค เนี่ยก็ก็ติดได้นะฮะติดถ้ามีรางเนี่ยติดได้สบายๆเลยแต่ว่า งานตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีออกมา ก็ลองลองไปหาดูนะครับงานตัวนี้ เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละงานตัวนี้มัน มันเป็นงานที่แบบว่าคือถ้าเกิดซื้อดัมมี่อ่ะเพิ่มอีกนิดเดียวอ่ะเราได้ตัวเนี้ยเอามาเล่นเล่นก่อนก่อนที่ว่าเราบางคนยังไม่มีงบอะครับผม เนี่ยครับ เปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเลย เนี่ยครับไฟถือว่าแรงนะแรงแรงแรงมากเลย แล้วก็มี ไฟสีเขียว แล้วก็มีเลเซอร์ ตรงไฟ คือทุกอย่างปรับไม่ได้ครับ ใช้ได้ใช้ก็ถามว่าด้วยเลเซอร์เขา ก็คือ ก็พอประมาณนะครับด้วยด้วยความที่แบบเขาเป็นเกรด Airsoft ด้วยแล้วก็เป็นงานที่ ทำจาก ทำที่มันอัปเกรดกว่าตัวแบตดัมมี่ทั่วไปอะครับ ครับผม ก็ถ้าคลิปนี้นะครับผมเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดติดตามเราด้วยนะครับผมก็ถ้าคลิปน่าจะเป็นอะไรที่เรามารีวิวนะครับผม ก็รอติดตามได้นะครับ สวัสดีครับ